โอ้แล้วยิงไปแล้วหนึ่งนัด
หาที่หลบเลย
โอ้สั่งบุญเส้นฮะแล้วยังไงฮะสาดส้มมายิงทางขวาครับสมหมายโดนไปแล้วหนึ่งดอกครับตอนนี้ โอ้แล้วเซตสโมกถอยมาก่อนครับ ถอยอะ เออเอาไปหนึ่งดอกก่อน เดินเดินหยุดหยุดเป็นยังไงฮะตอนนี้แตกแตกแล้วโดนไปอีกครับดอกที่สามครับ แล้วยังไม่ได้ซ่อมเลยครับตั้งแต่โดนดอกแรกมา จะเสียคันแรกเลยหรือเปล่าครับดัฟฟี่กับสมหมาย อ่าแล้วพลขับไม่ขับแล้วครับเปลี่ยนเป็นพลปืนแล้วโดนไปดอกที่สี่ครับ โอ้ยิงกาดใครไม่โดนเลยฮะ พอโดนมาหนึ่งคนครับบุ๊กมาเตอร์ แต่ยังไม่ตุยฮะบุ๊กมาเตอร์ บาดเจ็บฮะ มาเสริมด้านหลังครับแล้วนัดด้าครับกับสายโจซันมาช่วยฮะตอนนี้ แท็กแตกครับปล่อยจังหวะนี้ให้ส้มไปก่อนครับแล้วมาอยู่ โอ้สำคัญเดิมก่อนไหมฮะสี่ดอกไปแล้วฮะ
ครับผมจ้างครับกำลังเปิด
โอ้ย
แทงออฟเซิร์ฟสองแทงออฟเซิร์ฟสอง
นานจัง โอ้เล็งอยู่ครับควันหมดแล้วแล้วยังไม่ยิงฮะ สายฟอส โอ้ย ยิงไปหนักๆครับ กลับมาดูที่ดัฟฟี่ก่อนครับ แล้วเหลือคนเดียวครับเหมือนนายช่างจะตุยลงไป โอ้แล้วยิงสู้ไปหาสหายใบแล้วโดนสายใบอัดคืนมาเหมือนกันครับแล้วโดนเหมือนจะเป็น anti-tank อีกหนึ่งดอกโอ้ถึงเหลือเกิน โอ้ย อะไรฮะสหายฟอส
ป้า
แตกไปก่อนครับได้ยังไง
แทงอ่ะ
ฮะเอทีใครวะน่ะหมุนเจมาซิออสฮะ ยิงติดดินครับตอนนี้ ไอ้ใบแตกไปแล้วครับหนึ่งคัน แล้วดัฟฟี่ยังโดนอีกหนึ่งดอกยังไม่แตกครับอะไรจะถึกครับประมาณนั้น โอ้มีคันที่สองครับอยู่ตรงนี้ แล้วนี่สีฟ้าลุมคันเดียวเอาไม่อยู่อะ โอ้แล้วโดนหรือเปล่าครับดอกนี้เหมือนจะโดนไปนิดนึงฮะ
ใครฟังรีแอร์ไหมหน้า
เสียงอะไรมาอีกครับ
แทงแทงเข้ามาสมทบสามพัน
โอ้มาอีกแล้วครับสามคัน แล้วแตกไปแล้วครับหนึ่งคันครับสำหรับดัฟฟี่ฮะ เจมาซีออสครับเอาจนได้ โอ้มาเซตสามก็ไม่ทันแล้วจังหวะนี้ ปาปิกี้กับคุณ เจ เจ บี ซี ซี ครับ อ่าโดนไปหนึ่งดอกแล้วตอนนี้แตกแตกไปครับสำหรับรถคันนี้ โอ้อยู่ในป่าไม่โดนครับลงถนนนี่โดนทันทีฮะ เอา เจ เจ บี ซี ซี ครับจะลงมาซ่อมครับ โอ้แล้วมีอินฟานยิงมาเหมือนกันครับตัวนี้ โอ้แล้วลูกจรวดมาครับหนึ่งดอกครับตอนนี้ ยังชิวๆฮะเฉยๆฮะโอ้ยโดนไปดอกนี้ชิวอีกหรือเปล่าครับ ควันขึ้นแล้วนะเริ่มควันขึ้นแล้วนะโอ้ยังครับโอ้ยโดนไปอีกหนึ่งดอกครับ โอ้ยมาอีกครับ รัวๆเลยฮะตอนนี้สามสี่ดอกครับ เอาแล้วไง โอ้หัน จะหันหน้าหรือหันข้างครับเอาดีๆ โอ้ยิงจรวดมาแล้วโอ้ย มีมืออีกครับตรงนู้นยิงกันมาอย่างเมามันครับตอนนี้สามสี่ดอกแล้วแล้วปีจรวดเข้าด้านข้างมาอีกหนึ่งดอกครับตอนนี้สำหรับก้าวิลเลียม โอ้กาวิลเลียมล่วงลงไปครับจากแคนเคโฟซีเฮ้ย โอ้โดนไปอีกหนึ่งดอกครับถึงเหลือเกิน ถึง โอ้แล้วแตกลงไปครับตอนนี้ครับเจอจ่าชนคานครับ
เซิร์ฟนี้โดนร่มได้ไหมคะ
ยิง เข้าไปเลยฮะตอนนี้ แตกลงไปเลยฮะมีคุณฮอกครับสุดหล่อครับป้องกันอยู่คนเดียวครับตอนนี้ แล้วยิงสู้กับแคนไอซียูครับสุดหล่อเป็น จี แอล ครับผมโอ้ยิงดาวไปสองนายครับตอนนี้ ไอ ซี ยู ที่โกกับคุณฮอปดาวลงไป แล้วเข้ามาด้านหลังครับส้มฉุนเข้ามายิงอัดครับสุดหล่อคุณฮอปดาวลงไปแล้วครับ ตัวส้มฉุนครับอ้อมหลังมาครับ ส้มฉุนจะเจอมิมิอีครับแล้วเรียบร้อยมิมิอียิงส้มฉุนดาวลงไปครับจากในบ้าน เรามาดูมุมนี้ครับโอ้อินฟาดาวลงไปเหมือนกันครับตอนนี้สำหรับอานนท์ สี่ศูนย์สี่มิมิอีครับตอนนี้มีตัวประชิดแล้วครับแล้วยิงปาปิกกี้ล่วงลงไปครับ แล้วมีอินฟาของฝั่งสีฟ้าแทงธงเข้ามาเหมือนกันครับตอนนี้ปล่อยอินฟาลงครับสำหรับซิซ่าโนวันครับมาปล่อย อินฟาลงไปสามนายครับ มีคิดแคทครับมีจ็อบ จูเนียร์ไฮเปอร์ฮะ อ่านะครับตอนนี้ มีจุดเกิดแล้วมีป้อมปืนด้วยครับตอนนี้ โอ้ยังโดนยิงกดอยู่นะตอนนี้โดยภาพรวมออกไปจากตรงนี้ยากอยู่ครับ ฝั่งสีฟ้าก็ เอาแล้วไม่มีใครเอาใครครับตั้งรับกันคนละหมู่บ้านฮะ คาวดี้เดย์ครับเป็นรถเอาแล้วยิงเลยไปครับตอนนี้ มาครับคุณโอ๊ตมาซิอุส ยิงเคเวอรี่เลสเลยลงไปครับสำหรับพล อาร์ พี จี โอ้ยิง ไอ ซี ยู จิกโกไปครับแล้วตอนนี้โดนไปหนึ่งดอกครับตอนนี้สำหรับเคเวอรี่เลส เอาแล้วตอนนี้เป็นป้อมปิดครับ มาครับเป็นแทงของฝั่งอเมริกาบ้างครับตอนนี้เอาลุกมาแล้วโดนยิงไปก่อนหนึ่งนัดเหมือนกัน โอ้จรวดปีว่อนเลยครับจรวดไปโดนคาริเดนอีกหนึ่งดอกครับตอนนี้ อ่าแล้วตอนนี้เป็นจ่าชนคันและเซ็กสโมออกมาครับ เหมือนจะเซ็กสโมออกมาให้อินฟานเข้าไปเคลียร์ครับ เราไปดูฝั่งอินฟานนะครับในเมื่อให้เขาไปเคลียร์ก็มีแบ็คเบสครับแป๊บแจ็คครับไก่น้อย โอ้ถ้าไก่น้อยดาวลงไปแล้วแบ็คเบสบาดเจ็บครับตอนนี้ โอ้แบ็คเบสเอาลงไปครับตอนนี้มีดักลัสแม็กอาเธอร์ครับโดนไอซียูน็อต อะไรฮะฮอตดอกครับยิงเข้าไปครับตอนนี้ ฮอตดอกยิงฟรีเลยครับตอนนี้มันนอนเนียนอยู่ มีเหลือข้างในเหลือแฟบแจ็คไล่ อาร์ เอ็กซ์ ดี ครับเข้ามาชิด ตรงหอคอยตรงนี้ครับแล้วมี ไอ ซี ยู ฮอปครับตอนนี้มาม้วนเจอหรือเปล่าครับใกล้เหลือเกิน โอ้แล้วดีครับมีคุณแบร์ครับเทรดมาช่วยครับ ไอ อาร์ เอ็กซ์ ดี เกือบตุยไปครับตอนนี้เข้ามาประชิดขนาดนี้ อ้าวแล้วตอนนี้ครับ ดิจิจอนครับกับมารุจิครับมีการฮิวกันหน้างานด้วยครับ เดี๋ยวนี้จอห์นเคครับนี่ฮิวให้ หน้างานเลยครับตอนนี้ มานุจิแล้วจากคาริล่าจากแคน เค โฟร์ ซี ครับ เข้ามาครับตอนนี้เป็น เค โฟร์ ซี บวกกับสี่ศูนย์สี่ครับ โอ้แล้วมีครับยิงจ่าที่เข้าไปจากในบ้านครับไปอาร์ดีเข้าไปล้วง คุณไมเนอร์ครับตอนนี้เข้าไปแล้วข้างในมีคุณเจ บี ซี ซี ครับโอ้แม่งโคตรมืดฮะ โอ้แล้วพยายามยิงสู้ครับตอนนี้ โอ้แล้วมีดาวลงไปเหมือนกันครับ เอาแล้วจากสโมกเมื่อสักครู่หนึ่งฮะ ที่รถใช้สโมกให้ครับอินฟานดันกันมาครับเรียบร้อยครับหลังนี้ตีแตกสำเร็จครับ โอ้และ โอ้จ่าเนลครับมายิงล้อทิ้งครับทุกคนไม่ยอมให้ขับครับ จ่าเนลไปเจอฮีโร่อิสเวลีไนครับจ่าจ่าเนลยิงเลงครับเลงยิงแล้วเรียบร้อยครับเก็บมาหนึ่งนายครับฮีโร่อิสเวลีไนโดนจ่าเนลยิง เป็นโลจ่านะครับใส่หมวกไม้เล่นสีดำแล้วมีวิทยุอยู่ข้างหลังอย่างนี้ฮะ อันนี้เป็นโลจ่าทหารไทยครับ มาครับทุกคนใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ไปให้ด้วยนะฮะ ชวนชวนเพื่อนๆมาดูกันนะทุกคนสนุกสนุกครับเก็บเอาแล้วโดดนะครับปิวไปเลยครับตอนนี้จ่าเนล โอ้ทนพลเกเนตเลเชอร์ครับยิงลูกระเบิดมาครับตุยไปเลยฮะ หลุดมายังไงเอ่ยคนเดียว นี่ฮะมันนอนอยู่นี้ โอ้แล้วต้องยิงหรือเปล่าบุ๊กมาสเตอร์ครับตอนนี้เขาเดินผ่านกันเฉยๆเลยฮะ อะไรฮะ เฮ้ยทนได้ไงยิงดิ ฮัลโหลบุ๊กมาสเตอร์ โอ้เรียบร้อยครับนัดเดียวพอครับ เฮ้ย โอ้แล้วอัดดำครับไม่รู้ฮะวิ่งไปครับบุ๊กมาสเตอร์ยิงฟรีสปอร์ตเป็นหนึ่งนายครับงงเลยฮะเจอไมเนอร์หรือเปล่าครับตอนนี้ โอ้แล้วเดินมาอย่างนี้ต้องเจอแน่นอนครับ โอ้เรียบร้อยครับเหมือนจะเจอพร้อมกันครับมีคนร้อนเล้งร้อนแล้วคุณนวมโดนยิงไปรัวๆครับตอนนี้ ดาวลงไปครับแล้วยังมีครับบางดำอีกหนึ่งนายครับ คุณโลกิ
ไม่มีฟัง
เหลือคนเดียวครับตอนนี้ของฝั่งสีแดงครับแล้วบางดำครับมีวอลทันเดอร์ครับวิ่งตรงมาเลยครับเป็นโลจา วิ่งโลจาแล้ววิ่งอย่างนี้ได้ยินเสียงเท้าครับเก็บไหม
เอ่อ ไม่ก็ได้ ไม่ไม่ต้อง
ยิงไหมฮะ
เราเล่น
บางดำเขายืนนิ่งฮะเล็งเลย
ไหมฮะ
บางดำซัดหน่อยครับบางดำ ฮัลโหล บางดำฮัลโหลตื่นหรือเปล่า
ใช่ไหม ตั้งตั้งแคปให้
ฮัลโหล what are you doing โอ้บางดำครับ บางดำใจดีจังอะ หมาสายฟอสเอาดูดูบางดำจะใจดีไหม บางดำโอ้ใจดีเกิน โอ้โลกิวิ่งผ่าน นี่เขาหาเองกันให้ควักเลยนะเขาก็จะขอลายเซ็นดารา <laughs> โอ้บางดำไม่ไหวติงจริงครับ ทิงกระเบลแล้วโลกิวิ่งมาครับอ่ะหมาสายเจครับ มันต้องมีคนเจอบ้างวะ โอ้แล้วบางดำนอนเนี่ยแล้วโลกิโดดมาอย่างนี้
ตั้งโต๊ะครับเสียแล้ว
เอ๊ะ ไอ้บางดำก็ใจดีเกิน
แป๊บนึง
บังดำ ไม่ใช่แล้วเองมาเล่นทำไมเนี่ย เองสู้คนดิวะ เองต้องสู้ดิวะ บังดำเป็นกำลังใจให้เว้ยมึงต้องยิงดิวะบังดำกูจะไปดู kill feed มันตอนจบ บังดำไม่ยิงมาเจออาดัมอาดัมว่าไง อาดัมเล็งรออยู่ฮะอาดัม โอ้แล้วมารุจิครับ กับคุณเจแล้วไอ้หายดีครับมาเดินตามหาอยู่นี่ครับ อัดดำสเปรย์ไปครับตอนนี้ไอ้อาร์ดีเจอด้วยเหมือนกัน โอ้สี่ลุมหนึ่งได้ไปหนึ่งนายครับตอนนี้อาดัมยังไม่เจ็บเลยแล้วมารุจิเดินย่องมาครับ โอ้เรียบร้อยครับมารุจิไม่ไหวครับยิงจ่อเลยฮะ โอ้ดาวลงไปครับตอนนี้สี่ต่อหนึ่งครับ เล็งอยู่ โอ้เรียบร้อยครับปาปิกี้ยิงคุณก้องโกโยไปก่อนครับ แล้วมีมอต้ามาลงขัดจังหวะให้ครับ อ๋อแล้วยังไม่เจอกันนะตอนนี้ท่านผู้เจริญกับปาปิกี้โอ้แล้วยิง จี แอล สูงไปก่อนครับ เรามาดูในฝั่งนี้ครับปาปิกี้จะโดนฝั่งสีฟ้าถาโถมมาหรือเปล่าครับ แล้ว ผมรอระเบิด จี แอล ยัดมาอยู่ครับตอนนี้ โอ้เหมือนจะเห็นแล้วนะโอ้เรียบร้อยครับนัดเดียวพอครับปาปิกี้โดนไป เรามาดูไอซียูฮอตดอกครับโอ้ยิงธนกิจนัดเดียวร่วงเหมือนกันครับตัวนี้ไอซียูฮอตดอก ไม่ธรรมดาเรา โอ้เรายิงสวนคืนมาครับตอนนี้ไอไอยิงคืนมาต้องหลบก่อนครับไอซียูฮอตดอก งูงูมีพูดว่างูงูฮะโดนงูโฉก คุณเนวแกนัดด้านอนอยู่ครับคุณเนวเริ่มหันมองครับโนจา โอ้ยแล้วคุณเนวเหมือนจะเห็นครับ แล้วเดินย่องอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับคุณเนวยิงเก็บไป
มันไม่เห็นอะ ใต้ต้นไม้ปะใต้พุ่มไม้ มันอยู่ใต้พุ่มไม้อะ
แล้ววิ่งมาอย่างนี้ครับ
เยอะเลยอะ
โอ้แฟบแจ็คโดน เจ บี ซี ซี ยิงไปครับแล้วเท่าแก่น้อยมาเห็นคุณเนวก่อนครับตอนนี้แลกกันไปกันมาครับ ตอนนี้เหลือคุณเท่าแก่น้อยครับตอนนี้ในมุม โอ้ไปแล้วครับจ่าชีวรปี แล้วตัวนี้เหมือนจะเป็นอาร์ทิลิลี่นะครับถ้าฟังจากเสียง เหมือนจะปูพรมใส่ทีมสีแดงสีฟ้าครับทุกคนฆ่าให้ตายในป่าครับ โอ้แต่ไม่มีคนอยู่แล้วนะทุกคนเขาเข้าบ้านกันหมดแล้วฮะมีคนวอร์ทันเดอร์คนเดียวที่โดน โอ้คุณอานนท์ไปอยู่ชั้นสามแล้วทุกคน แล้วก็มีโอ๊ตมีซิลครับ ข้างล่างนี่ก็เต็มเลยอายุเยียครับทุกคน มุมมุมนี้ครับทุกคนใครออกมาจากบ้านนี่น่าจะโดนครับ โอ้แล้วข้างบนว่ายังไงครับมีการขึ้นไปในชั้นสามชั้นสี่เหมือนกันครับ คุณอานนท์กับโอ้ยโดน จี แอล ไปครับตัวนี้ไอไอดีโดนไอทอสยิง จี แอล ไป มาครับไปไปกี้ล็อกอยู่ครับทุกคน ปากี้มีระเบิดไหมครับข้างในเพียบเลยครับ แล้วคุณเจออกมาปากี้ไม่ยิงครับคุณเจ ปากี้รออะไรอ่ะ โอ้เรียบร้อยใครยิงก็ไม่รู้ <laughs> โดนคุณก้าววิลเลียมยิงครับ คุณสานอนรอครับมุมดีสปอร์ต แล้วมุมตรงนี้ครับโอ๊ตมาซิอูสครับยิงไปครับคุณยิงคุณเจมาซิออสไปเหมือนกันเอาคืนแล้วตอนนี้เหมือนจะอินฟาสองนายพยายามดันขึ้นมาครับ ครับทุกคนปกปิดไว้ครับ
ผมอยู่ผมมาสิบสี่ครับ
โอ้แล้วมาดักบันไดได้ครับคุณธนกิจดาวลงไปครับพยายามขึ้นบันไดไม่ได้ครับตอนนี้
ที่มีตัวข้างบนด้วยนะ
โอ๊ตมาซิอุสกับคุณอานนท์โอ้เรียบร้อยครับ คุณอานนท์ยิงไอไอดีจากแคนสี่ซูซี่ดาวลงไปครับตอนนี้คุณธนกิจกับคุณไอไอดีที่ขึ้นบันไดมาโดนไปทั้งคู่ครับเรามาดูคุณเจครับทุกคน คุณเจโอ๊ตมาซิอุสพยายามยิงลงมาข้างล่างครับทุกคน หา โอ้แล้วยิงดาวลงไปครับคุณเดนดิจอนดาวลงไปโอ๊ตมาซิอุสยิงมันเลยฮะตอนนี้ ขึ้นก็ไม่ได้ครับ เอาคุณเลนฮอตครับยิงจูเนียร์ไฮเปอร์ลงไปครับเลนฮอตอยู่ฝั่งตรงข้ามครับทุกคน แม่อยู่ไขว้กันครับจากชั้นสามครับดีเหลือเกิน ช่วยกันยิงช่วยกันดันครับ โอ้แล้วยิงเข้าไปครับตอนนี้คุณอานนท์เหยียบคุณก้องโกโยมาครับ มุมดีสปอร์ตครับไขว้กับคุณเลนฮอตแม่ตึกเหลืองสองตึกครับ อยู่กันสามคนเนี่ยเอาไม่ลง
แตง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 
นี่ฮะ
ครับเสิร์ฟสอง
โอ้แบ็คเบสครับแป๊บแจ็คแล้วบีไอซียูเจอทับแก่น้อยครับโอ้โหเล็งรอไว้ครับทับแก่น้อย ไอซียูลูกแจ็คดาวลงไปครับตอนนี้ แล้วมีดันต่อออกมาทับแก่น้อยจะไปเจอไอซียูจ่าเดี้ยงไกลๆครับ เหมือนจะชุบแบ็คเบสก่อนครับโอ้ยขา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 โก้โอ้ดึงกันดีๆหน่อย <laughs> หยอกหยอกฮะแล้วบุ๊กมาเตอร์ครับมันยังอยู่จนบัดนี้เลยฮะ ถ้าเอ๋โอ้แล้วปาระเบิดลงไปก็ไอซียูจ่าเดี้ยง เขาไม่ออกก็ตุยนะเออเต็มเต็มหนึ่งหน่อครับ โอ้วิศวกรนกคุ้มหลีตอนนี้เขาบินได้ด้วยอะ เขาได้สิทธิ์บินโดรนเหรอคะเนี่ย
มอต้าลงได้นะ
แล้วจ่าเดียครับมาเจอเสาเหมือนจะเจอทัพแก่น้อยแล้วเล็งไปอู้ยิงใส่แบ็คเบสครับแต่ไม่แตกครับทัพแก่น้อยออกมายิงจ่าเดียจ่าเดียวิ่งเข้ามาหลบก่อน โอ้แล้วไปเจอครับสี่ศูนย์สี่ครับแฟบแจ็คไอไอดีมาทางนู้นพอดีครับเอาไม่ทันเลยครับทุกคน โอ้แล้วรถขับผ่านอย่างนี้ครับรถกระหน่ำยิงครับ รถทหารไทย โอ้โหไปหลบซ้ายขวาหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนหมุนหมุน โอ้เรียบร้อยครับโดนยิงตายไปครับ
ยิงมัน
โอ้แล้วจบลงไปครับตอนนี้สำหรับสองร้อยแปดสิบเก้า ticket ครับ นี่อันนี้เดี๋ยวก็ดู kill feed นะทุกคนดูซ้ายกับขวาไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะว่าใครอยากดู kill feed ตัวเองก็ไปย้อนดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ไปจบค้างไว้ที่หมู่สามก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็ค้างหมู่สามก่อนครับโอเค ทันไม่ทันเดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะฝั่งซ้ายนี่ค้างหมู่ห้าครับ
เฮ้ย
ขวานี่ก็ค้างหมู่ห้าครับอ่ามา
ดูเขาดิ เขาฆ่าไปโอ้
แล้วก็นี่
ร้อยห้าหก
ฝั่งขวาก็ประมาณนี้ครับ เอ็ม บี ที นะ ฝั่งซ้ายยังไม่จบครับตอนนี้หมู่แปดครับรอไปถึงหมู่สิบสี่เลยครับ อ่ะหมู่สิบเอ็ดครั้งฝั่งนี้ครับสิบสี่เหมือนกันทุกคน โอ้ฝั่งขวายังไม่จบครับเนี่ยสิบสี่แล้วก็พวกนี้เป็นคนรอเข้าเข้าเล่นนะ สกอร์นกคุ้มหลีจากแคนไอซียูครับบินโดรนได้ด้วยไง โอ้ยเรามาดูครับภาพรวมเนาะร้อยแปดสิบเอ็ดกับร้อยสามสิบครับยิงมากกว่าห้าสิบนายครับสำหรับฝั่งซ้ายนะ แล้วก็รถถังนี่สิบแปดต่อห้าครับรถถังนี่สู้ไม่ได้แน่นอนครับโอ้เรามาดูไทม์ไลน์ครับ อืมเละเทะครับตอนนี้เกือบสี่สิบนาทีครับเกมเมื่อกี้แล้วก็ฉีกกันตั้งแต่นาทีที่สิบสองได้ครับ รัวๆเลยครับตอนนี้โอ้โหดูเวลาเขาเสียรถเสียกันรัวๆอย่างเงี้ยเสียรถเสียเครื่องเสียฮอเสียรถโอ้โหเต็มไปหมด โอ้ดูดูเลยครับฝั่งสีแดง